ทำมากี่ปีแล้วหนูต้อเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว
โอ้สิบเป็นสิบปีแล้วมั้งครับ
ถึง เลอ
น่าจะสิบกว่าปีแล้วแหละครับ
อ๋อ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาเจอเขากำลังขึ้นไผ่ตรงนะเดี๋ยวขออนุญาตไปถามเขาหน่อย ลุงครับนะผมขาย ตรงไหนเนี่ยตราดเหรอ
ใช่ครับ
แถวไหนอะเขาสมิง
ใช่ครับ บ้านอยู่เขาสมิงนะครับลุง
เหรอ ผมไปถ่ายตะมางบ่อยๆตะมาง
ติดตามลุงอยู่ฮะ ครับ
อยู่ ที่ทีมเดียวกับอะไรวะต่อเจริญค้าไม่ไผ่ไหมหรือคนละทีม
อันนั้นน้องชายครับ
ฮะ
อันนั้นก็เป็นน้องชายผม
เออพอดีเลย ทีมเดียวกันเลยเพราะไงรู้ไหมไม่จำลุงไม่ได้มั้งลุงลงทีมนั้นบ่อยมาก
ครับ ครับ <laughs> ครับ
เออสอเจริญค้าไม้ไผ่นะโอ้อันนี้ไปไปลงแถวแถวแหลมสิงห์มั้งเนี่ย
ครับผม
หรือไปลงที่ไหนเนี่ย
ไอ้ห้วงน้ำขาวครับ
อ๋อเหรอไปทำอะไรเนี่ย
หลักหอยครับ
หลักหอยอันนี้กี่ลำครับ
สามร้อยครับ
นี่สามร้อยลำนะกี่เมตรสี่ กี่เมตรเนี่ย
สี่เมตรหรือเปล่าครับแปดศอกครับ
แปดศอกสี่เมตร
<laughs>
โอ้สามร้อยลำนะ
ใช่ครับ
น้ำหนักโดยประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
โอ้โห ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะฮะ
ฮะ
ไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ไม่ค่อยหนักเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันคล้ายๆว่าเราเคยเจอยาวกว่านี้ไง
ใช่
อ๋อนี่มากันสองคน
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ซื้อยังไงอยู่กับที่สิบห้าบาทถึงไหม
ใช่ครับ
แต่สิบห้าบาทนี้เขาขึ้นให้เรา
ก็เนี่ยทีมงานนะขึ้น
ไม่เขาขึ้นให้เราด้วยสิบห้าบาท
ใช่ครับ
เราวิ่งอย่างเดียว
ครับ
อ๋อไปทำหลักหอยนะไปลงแถวแถวไอ้ อะไรนะเมื่อกี้ว่า
บ้านไอ้ห้องน้ำขาวอะครับ
ห้วยน้ำขาว อ่ามาเจอทีมเดียวกันแล้วเอาฝากเบอร์หน่อยเผื่อบางทีคนอยากได้ไผ่อ่าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อต้อครับ
ชื่อต้อนะเบอร์อะไรเอ่ย
ครับ ศูนย์แปดสองครับ
อ่า
สองห้าแปด เจ็ดห้าศูนย์สามครับ
อ่าคือถ้าเกิดสนใจอยากจะได้ไม้ไผ่ติดต่อตามเบอร์นี้เลย
ครับ ใช่ครับ
วิ่งส่งให้ถึงที่
ถึงที่ครับ
แล้วส่งทั่วไปไหมหรือมีไผ่อะไรบ้างส่วนใหญ่มีไผ่อะไรบ้างที่เราเราขายเนี่ยอะไรบ้างเช่นไผ่ลวกไผ่เลี้ยงมีไหม
ก็ส่งทุกไผ่นะครับ
ส่งทุกไผ่เลยนะ
ทุกไผ่เลยครับ ทะเลคำไม้คำยันก็ทำทำทุกไผ่เลยครับ
อ๋อ ไม้ค้ำยันก็ทำนะหรือส่วนใหญ่ก็
ใช่ มีอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะมารับอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปที่ต่าง
เราถึงเลย
ใช่ครับ
เราส่งถึงที่เราไม่ได้มาวางในร้านส่วนใหญ่ก็หมด ทำมากี่ปีแล้วหนูต้อเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว ถึง
โอ้สิบเป็นสิบปีแล้วมั้งครับ
เลอ
น่าจะสิบกว่าปีแล้วแหละครับ
อ๋อ คือเป็นทีมตัดพูดง่ายอันนี้เป็นทีมซื้อมันจะ
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็ที่รู้จักเขาก็ Facebook เนี่ยแหละครับ
นะ
ครับ
ต่างคนต่างก็ต้องเป็นอาชีพที่ร่วมมือกัน
ใช่ครับ
ร่วมมือกัน
ใช่ Facebook แหละครับ พามารู้จักพวกเขา
เออไอ้หนุ่มคนที่อยู่ข้างบนนี่เป็นคนของที่นี่ใช่ไหม
เปล่าครับ คนที่มาด้วยครับ
อ๋อมาด้วยกันในเขาเรียกว่าขันชะเนาะ
ใช่ ใช่
กำลังขันชะเนาะเนี่ยลองดูโอ้โหไงท้องไงไส้เลยเว้ยขันชะเนาะนี่นะ
<laughs>
เออเว้ย
ทรมานหน่อยครับอาจจะ ผมดูอยู่เห็นลุงไปหลายที่อยู่ครับ
อ้าวอ้าว
ใช่ใช่เห็นลุงไปถ่ายไม้กลางหมนเห็นเลย
เออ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 บางคนเขาไม่อยากให้ถ่ายเพราะอะไรรู้ไหมเขานึกว่าเออเราจะมาอะไรแต่ถ้าเกิดคนเขารู้แล้วว่าเออถ่ายเลยจะได้ฉันจะได้ขายได้อะไรอย่างนี้นะไม่ว่ากันนะ
ใช่ไหม ครับ อ๋อ ไม่ว่าครับลุงถ่ายไปเลยครับ
เออ จะได้จะได้ต่างคนต่างก็อ่าแสดงว่านี่มาเจอกันจนได้เห็นไอ้เจ้านั้นบอกโอ้ยทีมมีเป็นร้อยร้อยคันมันว่างั้น
<laughs> ไม่ถึงหรอกครับมีไม่กี่คันแล้วครับ
เหรอ
มีน้องชายมีผมมีพี่ชาย
อ๋อแต่ว่านั่นก็คือทีมอื่นไปพูดง่ายเนาะ
น่าจะเป็น รถมันก็ทำมาเยอะนะครับ
อ่า
ทำมาเยอะ
อ่านี่เลยครับอันนี้คือไปปักหลักหอยนะ เออ
แต่นี่มี
โอ้อันนี้คือแล้วแล้วอ่าเขาไปปักหลักหอยนี่ปีหนึ่งเปลี่ยนไหมหรือว่าไง
เขาใช้ทุกปีเลยนะครับ มันน่าจะกี่ครั้งครับ
เนอะ ปีละปีละรอบก็ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง
ใช่ครับเขาจะเอาเนี่ยไปทำเสามันแล้วก็เอายาวๆอันนั้นไปทำคาน
หลักหอยส่วนใหญ่ครับ โอ
อันนู้นนะครับ
้
อันนู้นเขาก็สั่งไว้ไปคู่กันนี่แหละครับ
เออเว้ยไปดูหน่อยไหมอ่าถ้าเกิดเราจะไปดูนี่เขาเรียกอะไรนะตรงนั้นเขาเรียก
พวกน้ำขาวครับ
ห้วย
ใช่ครับ
ห้วยน้ำขาวอยู่อำเภอเมืองเหรอ
มี
มันติดกัน
อำเภอเมืองหรือเปล่าอำเภอเมืองนะเนาะอำเภอเมืองครับเอาหมดเลยครับ
ผมเอเพื่อเราจะได้ไปเอาข้อมูลเราตามยันที่เลยเอาเขาทำยังไง อ่าอันนี้สั่งกี่เที่ยวนี่
โอ้ไปหลายเที่ยวแล้วนะครับเขาจะเขาจะหยุดทำแล้วครับเพราะว่ามันหมดฤดูกาลเขาละ
เหรอ หมดฤดูแล้ว
ครับ
เจ้านี้ส่งทีเป็นพันลำไหมนี่มันสามร้อย
โอ้น่าจะหลักพันนะครับ
หลายพันลำเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ละเจ้านะครับได้เยอะ
วันหนึ่งนี่หนุ่มวิ่งกี่เที่ยว ออกจากบ้านมากี่โมงนี่ออกออกออกมากี่โมงหรือมาอยู่แถวนี้ก่อนนอนแถวนี้ก่อน
ออกแปดโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยครับ
เลยแล้วมาถึงนี่นี่ตอนนี้มันใกล้ๆเที่ยงเที่ยงกว่าๆอ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าเราไม่ได้ด่วนไปลงหรอกครับเดี๋ยวเราไปลงเช้าก็ได้
อ๋อแสดงว่าเที่ยวหนึ่ง
ใช่ครับบางวันก็เอาน้องมาด้วยครับมาสองคันแต่วันนี้มันติดงานก็เลยมาคันเดียว
อ่าโอเค มาคันเดียวว่าวิ่งกันสองคันมันก็ยังมีเพื่อนกันพูดง่าย
ใช่ ครับ
จะมีปัญหาก็คือเรื่องยางบ้างอะไรบ้างแต่ว่าโอ้โหนี่เสริมกันหนักเลยเลยนะใช่หรอกเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ใช่ผมว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอก
มันไม่หนักเพราะว่ามันเป็น
สองตันได้หรือเปล่า
เออมันคล้ายๆเขาเรียกมันยงยงอะคุณมันยงยงมันฟูฟูภาษาง่ายๆคือมันฟูฟู
จะถึงหรือเปล่า ครับไม่ไม่น่าจะถึง ใช่ครับ
มันไม่ได้ถึงขนาดว่าหนักมากมายแต่ต้องขับเป็นเพราะผมเห็นแล้วโอ้โหที่เขาไปส่งไอ้พวกคันใหญ่
แต่อย่างนี้มันไม่ไม่ยากหรอกครับยาวๆอย่างนั้นมันจะยากหน่อย
เออ
มันจะเกะกะหน่อยแต่อย่างนี้ไม่ค่อยยากหรอก
เนอะอยู่กับที่เท่าไหร่ถึงหกสิบไหมแปดสิบไหม
ต้นร้อยยี่สิบบาท
โอ้ย แพงว่ะ แต่มันไม่ได้เยอะเนาะเนี่ยทั้งป่าได้แค่นั้น
เขาก็ออกหลายเที่ยวแล้วครับ
เลอ
มาเอาเขาเขาหลายเที่ยวแล้ว
อ๋อ โอ้แสดงว่าถ้าเกิดตัดตัดเป็นไม้แบบนี้ก็ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่นี่มันเป็นไม้เหมือนของเหลือนะ
ใช่
ของของเหลือของเขา
ที่เขาก็ตัดทิ้งแล้วครับชอบอันนี้
เออมันเป็นของเหลือ
ทางไหนวุฒไอ้
เออเอา
อันนี้เขาทิ้งแล้วครับ
เอาเดี๋ยวเราก็ได้ถ้าใครสนใจเรื่องไม้ไอ้ทีนึงฟังอีกทีนึงบางทีฟังไม่ทันฝาก
ครับผม
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสองครับสองห้าแปดเจ็ดห้าศูนย์สาม
ชื่อ
ชื่อต่อครับผม
ชื่อต่อนะอ่าโอเค
สั่งได้ทั่วประเทศครับไปส่งหมด
สั่งทั่วประเทศไปทั่วประเทศนะราคาต่อรองกันได้นะ
<laughs> ส่งหมดครับ ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับไปตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
สอง สองเมตร
ฮะ
หกวา
หกวาสิบสองเมตรนะครับนี่นี่ไม้ไผ่ตรง
ลงทุ่งนาไปนู่น
โอ้แจ๋วเลยนี่ ไม้สิบสองเมตรนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าใช้รถปิกอัพเหมือนกัน อย่างนี้ก็ใส่ได้กี่ลำรู้ไหมลูกพี่รู้ไหม
ร้อยหนึ่ง
ตอนนี้ได้ร้อยลำนะ
ร้อยหนึ่งแปดสิบห้าขึ้นไปอ่ะ
แปดสิบห้าถึงร้อยลำ ถ้าแบบนั้นสามร้อยลำนู่นนู่นก็อยู่บนรถนะสามร้อยลำ เออโอ้นี่นี่นี่รวมกันนะกี่คนเนี่ยทั้งทีมเนี่ย
อันนี้หนูตัดที่หนึ่งคือพาหัวหน้าเท่าแก่มาซื้อไม้พี่
นี่เขาอีกทีมหนึ่ง นี่ก็อีกทีมหนึ่ง
คือแต่ในทีมเดียวกัน
อ๋อพามาซื้อกัน
อยู่ด้วยกันแหละทีมเดียวกันอะ
รายได้ต่อวันเนี่ย ถ้าเราตั้งใจทำต่อวันรายได้จากการตัดไม้เนี่ยวันหนึ่งถึงสองพันไม่ต่อคนเนี่ย
ครับส่วนใหญ่เขาไม่ทำทั้งวันนะฮะ
ก็ใช่มันเหนื่อยแหละ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาอยากจะกลับแล้วครับนี่พอขึ้นเฉยๆก็ถึงทำกัน
อ๋อแล้วแล้วตั้งแต่เริ่มเริ่มงานกี่โมง
ปกติเที่ยง
เริ่มเริ่มจริงๆอะกี่โมง
ถ้าไม่เมาค้างไง
มันแล้วแต่เขาอ่ะแล้วแต่คนงานเพราะมันเป็นงานแบบตัดจ้างเป็นต้นอ่าเป็นต้นละ
เหมาอะ แต่ว่าเราเริ่มเราเราอยากรู้ไงว่าอาชีพนี้อาชีพนี้มันไปได้ไหมเราทำได้ไหม
มันก็ทำได้อยู่ทำได้มันก็แล้วแต่ไม้อีกแหละมันไม้ยากไม้ง่ายมันก็แล้วแต่
เหรอ เหรอ เหรอ
แล้วแต่ป่ามันไม่เสมอ
แล้วแต่ป่าไม่เสมอกัน
ใช่
รายได้ถ้าเกิดเราตั้งใจวันหนึ่งถึงสามร้อยไหมหรือเกิน
มันก็เกินอ่ะมันแล้วแต่
อ๋อแทนมันก็ใช้ได้ดิเพราะว่าธรรมดามันสามร้อยมันคือต่ำแล้วนะ
คือตัดไม้ลักษณะตัดไม้เนี่ยคือมันจะ
เออลองฟัง
ดีกว่ารับจ้างรายวันครับ
อ่า
ว่าเป็นงานอิสระเหนื่อยตอนไหนเราก็เริ่มตอนนั้น
หยุด หยุด
ถ้าเราได้เป้าแล้วอ่ะ
เออ
เพราะว่าบางคนถ้าแข็งแข็งจริงๆหรือว่าเจอไม้ดีๆจริงๆอ่ะ
อ่ะ
วันละเป็นพันก็ได้
เลอวันละเป็นพันนะ
วันละพันสองพัน
ต่อคนนะนะ
เฉพาะทำส่งทำส่งเขาอ่ะแต่อย่างถ้ามีลูกน้องก็ได้วันหนึ่งสามร้อยสี่ร้อย
อ่ะ ก็ต้องแบ่งกันนะเลยใช่มันก็จะอย่างนั้นแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ